ทำยังไงเอาตามมาให้แล้วทำยังไง
ตา
โอเค
เจ็บ
<laughs> ที่ขาดว่าเจ็บเจ็บ
จำไว้
ให้น้องหน่อย ดิ้ง ดิ้งดิ้งละดิ้งดิ้งดิ้งละดิ้งดิ้งดิ้งละดิ้งดิ้งดิ้ง ดิ้งดิ้งดิ้งละดิ้งโอ้ตักซ้อนก็เป็น <laughs> ตุกใส่ขายายอีลนยังดีดีอยู่ดีไม่แห้ง นี่เมลอนเมลอนเลยนั่น เมลอนเมลอนเมลอนเลย อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วนั่นมาแล้ว หาย ไว้ ว้าว พี่พลอย พี่พลอยมาดูแมวเร็ว มาดูแมว ว้าว กินเก่งค่ะกินเก่งแล้วก็ อัน ขี่กองแง่พอ หลายๆจ้ะ กินนมก็กินหลายก็ได้ น้องเจ้าเป็นไหนนี่น้องเจ้าเฮ้ยเลี้ยงแต่เอาบักอื้อมาป้อนน้อง <laughs> เฮ้ย น้องนาเลี้ยงหมด จ้านี่จ้าฮักแม่เด้อพี่น้องเลยอุปการะอีหลาน้ำอีแม่แอนพ่อบ่อยในเด้อนมกิน นี่มื้อนี้ก็สิได้พาไปซื้อนม นมก็หมดแล้ว ซื้อนมซื้อแป้มเปิดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ซอยข่อยเด้อโอ้ย <laughs>
เจ็บ
แซ่บ โอ้ยมาเบิ่งปากคนแซ่บเลยคุณน่ะคุณน่ะโอ้ยเจ็บหลายคุณ กินเดี๋ยวจังค่อยใหญ่ซ้ำนี่ กินถึงกินถึง เมือดแป้งเมือดหนังหลายดอกนี่เดี๋ยว เลี้ยงซอยข่อยแน่นี่พี่น้องเอ้ยกดไลค์กดแชร์ให้ข่อยหลุดเด้อเบิ่งข่อยหลายๆเด้อจ้าพี่น้อง แม่ย้ายลงหยังกับเบิ่งซอยเด้อเด้อได้ตัวนั่นล่ะมาซอยกันอยู่นี่ ซื้ออยู่ซื้อกินนี่ นี่เด้อ ก็สิไปฝึกภาษาอังกฤษแน่แม่เพิ่นว่า ไปภาษา A B C D 1 2 3 4 5 6 7 8 9 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24กินหมดเลยป้านปีโป้คนละสามอันน่ะเลย